เอาฟังเทศน์สักเล็กน้อย พอหอมปากหอมคอ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ณ บัดนี้ ให้เราทุกๆคนจงคิดนึกว่า ในการที่เราเมตตาสัตว์ทั้งหลายในโลก เป็นผลประโยชน์ ให้แก่สัตว์ทั้งหลายในโลก ไม่ว่ามนุษย์หรือเปรตผี สัตว์เดรัจฉานประการใดๆ อันนี้เพิ่นเรียกว่า หนึ่งในการ ส่วนบุญกุศล ให้ความสุขให้แก่ตัวของเขา สองให้ตัวของเขารู้จักว่า ผู้มีเมตตาอยู่เสมอ สามตัวของเขาเองนั่นเอง แปลว่ายินดีพอใจ อยู่ในการที่ผู้มีเมตตาให้แก่ตนของตน อันนี้เพิ่นเรียกว่า สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายได้รับความสุขความเย็นใจ ด้วยการวาจา แก่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่มีเมตตา ในชีวิตของตน ให้เราทุกคนจงคิดนึก ในการทำความดีของตนอย่างใดๆทุกอย่าง ต้องให้มีความเมตตา เป็นตัวที่หมอบฝัง ความสุขความเจริญ ให้แก่ตัวสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อสัตว์ทั้งหลาย ได้รับผลความสุขแล้ว ตัวของเราก็ได้ความสุข เมื่อตัวเราเมตตาแล้ว สัตว์ทั้งหลายในโลกก็มี ความสุขความพอใจความดีใจ ในความเมตตา อันนี้แปลว่าเป็นน้ำใจ ที่ใสสะอาด มีความเมตตาอยู่เสมอสัตว์ในโลกทุกตัวทั่วหน้ากันไป พระมาลัย ผู้ที่ไปเยี่ยมเปรต อยู่ในนรก ไปแล้วไม่ได้ว่าเอาเปรตทั้งหลายขึ้นจากนรกกันได้ มีแต่ว่าสัพเพสัตตา จงมีความสุขความสบายใจเถิด อย่าได้รับความทุกข์ความยากลำบากประการใดๆ เปรตผีทั้งหลายในนรก ก็ได้เจริญนบมือกันขึ้นสาธุ ขอให้ข้านี้ได้พ้นวิบากกรรม การที่อยู่ในการขอกขัง ในการตกนรก สวยความทุกข์อยู่ตลอดกันมา บุพกรรมที่เมื่อข้าพระเจ้าทั้งหลาย เป็นมนุษย์แล้วไม่ได้คิดไม่ได้อ่าน ไม่แต่เรื่องการกินเรื่องการเล่นเรื่องการหา เรื่องการทำความชั่วของตน ไม่รู้ว่าตนของตนจะได้มาตกนรกอย่างนี้ต่อไป พระมาลัยเมตตาเขาก็เกิดความยินดียกมือกราบไหว้ เพราะว่า ไฟนรกดับลงไป แปลว่าความร้อนความทุกข์ของเขานั่นเอง มันหายไป ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง นอกจากนั้นแล้วก็ต้องเสวยผลความทุกข์ของตนอยู่จนตลอดไป จนกว่ากรรมของตนที่ได้ทำไว้แล้วจะเมืองมนุษย์ น้อยมากประการใดๆ สั้นยาวที่เท่าไรก็จะไม่รู้ว่าตนของตนที่ได้ทำไว้แล้ว จนหมดอายุสิ่งเหล่านั้นแล้วไม่มีใครบังคับบัญชา มันต้องเกิดขึ้นมาเองหนีออกไปเองจากนรกประการใดๆ อันนี้นะเพราะว่าเรื่องด้วยการแห่งความเมตตาสัตว์ทั้งหลายในโลก ให้สัตว์ทั้งหลายระลึกถึงกรรมของตนที่ได้ทำไว้แล้วในเมืองมนุษย์ ให้เราทุกคนจงคิดอ่านการเจริญเมตตา ในชีวิตของตน หนึ่งจะได้เป็นผลความดีเกิดขึ้นให้แก่ตัวของเรา สองเป็นผลประโยชน์เกิดขึ้น ให้แก่สัตว์ทั้งหลายในโลกไม่ว่าเปรตผีหรือสัตว์เดรัจฉานหรือพวกนรก เพราะฉะนั้นในองค์คาถาว่าสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายในโลกสุขิตาโหนตุ จงเป็นสุขเถิด เหล่านี้พระนว่าว่าจาก ว่าจีกรรม กรรมความดีในการว่าจาที่กล่าวขึ้นแล้ว มโนกรรม ในกรรมของใจที่นึกเมตตาสัตว์ทั้งหลายในโลก วัตถุกรรม กรรมทั้งหลายที่เราทำลงไปด้วยการทำบุญให้ทาน ประการใดๆ สัตว์ทั้งหลายได้รับส่วนบุญกุศล ที่ตนของตนได้อุทิศไปหาแล้วนั้น ได้น้อยมากก็เรื่องของบุคคล บุคคลผู้ที่บาปกรรมอย่างหนักหนา ไม่สามารถที่จะเกิดผลความเจริญ ให้แก่ตัวของเขา บาปกรรมสัตว์ทั้งหลายที่เบาบางขึ้นมาแล้ว รอท่าแต่วันจะเกิดของตนต่อไป อันนี้เพิ่นเรียกว่ามันก็เบาบางขึ้นไปทันที และอีกที่สอง พระมาลัยเป็นผู้แยก ในการความร้อนนรกของสัตว์ทั้งหลายในโลก ให้ระลึกถึงบุพกรรมของตนที่ได้ทำมาแล้วอย่างใด ให้ตั้งใจเจริญเป็นอารมณ์ในจิตของตน อยู่ตลอดไปอย่าได้ลืม จึงจะเป็นปัจจัยของตนที่ตนของตนได้ทำไว้แล้วประการใด สัตว์ตัวที่มันมีนิสัยหรือว่าบุพกรรมของเขา ที่เบาบางลงไปแล้ว เขาได้ระลึก ในการอารมณ์เป็นนิจในจิตของเขาตลอดไป อายุสั้นเข้าไปในการย่นย่อในการเกิดของตนไม่ยืดยาวต่อไป จึงได้พ้นขึ้นมาเกิดในโลกอีกต่อไปภายข้างหน้า นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกตนของตนทุกคนในบัดเดี๋ยวนี้ ที่ตัวของเราทุกๆคนนั่นเอง ในการที่ตัวของเราเจริญภาวนา อันนี้เพิ่งก็เรียกว่าอารัมมณปัจจโย ระลึกเป็นอารมณ์อยู่ตลอดเป็นนิจในจิตของตนเช่นว่าการพลั้งเผลอไปชั่วคราวก็ตั้งใจขึ้นใหม่ตลอดไป ตนของตนจึงได้รับผลประโยชน์เพิ่นว่าการภาวนา เป็นบุญกุศลได้มากที่สุด แปลว่ามันระลึกเป็นอารมณ์ เป็นอธิปติ คิดนึกอยู่เป็นนิจ อารัมมณปัจจโยระลึกเป็นอารมณ์อยู่ในจิตของตน จึงได้ขึ้นชื่อว่าปฏิปติบูชา การปฏิบัติเป็นอารมณ์ระลึกในจิตของตนอันแรงกล้า อันนี้เพิ่นเรียกว่าการที่ทำความดีของตน ผลประโยชน์คือบุญกุศลและธรรมะใกล้ชิดกับจิตของตนตลอดกันไป เช่นเราทำอย่างอื่นอันนั้นเรียกว่าเป็นมิจฉบูชา มันยังอยู่ไกล แต่ว่าเป็นของช่วยเหลือหลายอย่างอยู่แต่ว่ามันไม่แรง นี่ให้เราทุกคนญาติพี่น้องทุกคนจงตั้งใจของตนในการที่เจริญเมตตา นึกในใจของตนตลอดกันไปในชีวิตที่เราเป็นอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ หนึ่งเป็นบุญกุศล ระลึกภาวนาของตน สองเป็นบุญกุศลของสัตว์ทั้งหลายในโลก มีเด็กคนหนึ่ง ไปลากฟืนอยู่ในป่า ในมณฑลแคว้นอาลครอาลวี แปลว่าอยู่ในหุบภูเขา ยักษ์มันมากที่สุด หมดแสงอาทิตย์แล้วยักษ์ต้องออกมาหากิน จะพบปะมนุษย์หรือว่าจะพบปะสัตว์เดรัจฉาน ประการใดๆแม่เด็กคนนั้นมันตั้งใจพ่อมา หาวัวลักหนีมาบ้าน นำหาโคได้แล้วจะไปก็ไปไม่ได้ เพราะมืดกลางคืนแล้วกลัวยักษ์ เด็กตัวนั้นมันก็นึกว่าเราเคยไหว้พระ ก็เจริญภาวนาไหว้พระของตนอยู่ตลอดกันไป พญาของยักษ์ออกมาก่อน เอ้ยหนู อยู่คนเดียวหรือ อยู่คนเดียว พ่อไปไหน มากับใคร มากับพ่อ พ่อนำหาโคยังไม่ทันเห็น จะไปที่ไหนยังไม่รู้ หนูไม่กลัวหรือ หนูว่ากลัวอยู่แต่ว่าเจริญเมตตาภาวนา เรื่องข้อนี้พระพุทธเจ้าได้สั่งบอกให้ว่า อยู่ในที่ใดสถานใดให้ระลึกเป็นอารมณ์ สัพเพสัตตาสุขิตาหนตุสัพเพสัตตาอเวราหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปชาหนตุ สัพเพสัตตาอนิคาหนตุ ให้ระลึกอยู่อย่างนี้นอกจากนั้นแล้วอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เจริญให้เจริญอยู่อย่างนี้เป็นอารมณ์ในใจของตน โอ้ หลานเลย ระลึกได้ดีไหว้พระได้ดีระลึกถึงของที่มีคุณองค์พุทธเจ้าในโลก ตั้งใจภาวนานะตั้งใจเจริญนะ ยักษ์ผู้หัวหน้านั้นยืนอยู่ที่นั้นตลอดเลย ยักษ์ตัวอื่นเข้ามาแล้วอย่ามาใกล้ไม่ได้นะ คนผู้มีคุณอันสูงแท้ เขาเจริญเป็นอารมณ์ในใจของตนอยู่ตลอดไป เป็นนิสัยปัจจัยความดีตลอดเป็นนิจ ยักษ์ตัวไหนตัวไหนผ่านมาเห็นแล้วกลายไปหมดหน้าเลยผ่านมาไปหมดหน้า ผ่านมาแล้วก็ไปหมดหน้าตลอดไป แคว้นของละครอาลวีแปลว่า อยู่ในหุบภูเขาสูงที่สุด ทางสี่ทิศ บ้านเขาออกมาในทางสายแม่น้ำ ไต่ ริมข้างแม่น้ำตลอดออกมา ได้หนังควายตายเขาก็ส่งออกมา แต่หนังโคตายเขาก็ส่งออกมา ในหนังแพะหนังแกะตายก็ตายแล้วก็ได้ส่งผลออกได้ส่งสมอันสิ่งเหล่านั้นออกมา นอกจากนั้นแล้ว สิ่งของที่อยู่ในป่าดงประกันใดๆเรื่องอย่างใด ส่งออกไปขายอยู่ ในที่เมืองหลวง อันนี้แปลว่าละครอารวี เป็นเมืองที่ร้ายกาจที่สุด เมืองนั้นกินถั่วกินงา เขาไม่ได้กินเนื้อ และพ่อพากันเข้ามาแล้ว รักษาเตรียมอาวุธสตรา ในปากช่องหนทาง เจ้านายสั่งอย่างนั้น ต้องเปลี่ยนวาระกันตลอดไป คันถ้าพวกนั้นมาแล้วก็ต่อสู้กันเลย ยักษ์หนียักษ์ก็ไม่ตายมนุษย์หนีมนุษย์ก็ไม่ตายแล้ว ต่อสู้กัน ไม่ให้ผ่านเข้ามาในบ้านในเมืองของละครอารวี อันนี้นะเพราะว่า เมืองละครอารวีนั้น จึงได้มีอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยศวัฒโกวรรณวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพทา ไปหาอาจารย์ที่เป็นเพื่อนขึงเขาไปกราบไหว้ มีก็อายุวัฒกาธนวัฒกาผัวก็อายุวัฒโกธนวัฒโก ลูกไม่ว่าอะไรสักอย่าง อ้าวเป็นอย่างไรยังไม่ให้อายุแก่ลูกชายของผมเล่า ฤาษีที่เป็นเพื่อนว่า ภายใน7 วันนี้ยักษ์จะมากินเด็กคนนี้ เคยมีบุพกรรมกันมาแล้วอเนกชาติ พิธีอะไรอาจารย์จึงละกันได้ โอ้ไม่มีพิธีอะไรสักอย่าง มีที่ไหนบ้างที่พอจะลงกันได้เรื่องอย่างใดที่ไหน โอ้ไปหาสมณะโคดมเถอะ เขามาแล้วจากเมืองสวัสดี เขาซานมาด้วยเร็วทันที ก็เลยไปหาพระเจ้าพระเจ้าก็อายุวัฒโกธนวัฒโก อายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกา ว่าลูกชายน้อยไม่ว่าอะไรทุกอย่างอ้าวท่านสมณะโคดม ทำไมยังไม่ให้ อายุวัฒนะแก่ลูกชายของผมแล้วเป็นด้วยเหตุประการใด พระเจ้าว่าโอยักษ์จะมากินภายใน7 วันนี้เอง เขามีกรรมมีเวรกันมาแล้ว ถ้าวิธีใดจึงจะกรรมกันได้อยู่ คันถ้าเธอฟังคำของเราตถาคต มันก็ยอมฟังทุกประการ นิมนต์พระมาเสีย ข้างละ4 องค์ 9 องค์ทั้งองค์พระเจ้าที่นั่งทางขางทางกลาง อันนั้นละยุคสมัยนี้เพิ่นมีสวดมนต์ให้ว่าขอให้ได้9 องค์ เรื่องเหตุผลอย่างนั้น เพราะว่าภิกษุ8 องค์นั้นสวดวาทคาถาได้ทุกอย่าง พุทธเจ้าก็ให้เอาเด็กตัวนั้นเข้ามา ให้มันนั่งนบ อยู่นิดหน่อยเดียวก็ยักษ์ตัวนั้นมาทันทีเลย ยักษ์เข้ามายักษ์ เธอเคยทำกรรมทำเวรเคยกินเคยใช้เคยฆ่ากันกินตลอดเป็นนิจ เมื่อเธอเป็นสัตว์เด็กตัวนี้ก็ไปฆ่ากิน เมื่อเธอเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ยักษ์ตัวนี้ก็ฆ่ากิน เด็กตัวนี้ บัดนี้ อายุของเธอกับอายุของสัตว์ทั้งสองนี้ ใครจะดีกว่ากันแล้ว คันใครละเว้นคนนั้นก็แปลว่าคนนั้นดีกว่า คนใดไม่ละเว้นคนนั้นก็แปลว่าไม่ดี พอการยักษ์ตัวนั้นฟังเท่านั้นแล้ว ละสิ่งที่อันตนของตนที่จะผูกกรรมผูกเวรประการใดๆได้ตั้งใจของตน ใจตั้งเที่ยงขึ้นได้แล้วพระเจ้าว่า ไม่ต้องคิดนึกอะไรใจของเธอจงตั้งให้ดี ยักษ์ตัวนั้นก็ได้สำเร็จขั้นพระโสดาทันที เขาไปกราบทูลพุทธเจ้าขอเด็กคนนั้น พุทธองค์ก็ยื่นเด็กคนนั้นตัวของเขาก็ ถือแบกขึ้นบนบ่านั่งบนหัว ประกาศป่าร้องคู่คน ว่าบัดนี้หมดกรรมหมดเวรแล้วบัดนี้หมดภัยอันตรายแล้ว ได้เป็นความสุขความเจริญข้าพเจ้าได้รับผลกับเด็กคนนี้ ตลอดบัดเดี๋ยวนี้มา ได้ตั้งใจเด็กตัวนั้นก็เลย มาฟังภิกขุ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ เจริญให้แก่เด็กคนนั้นยักษ์ตัวนั้นเอามาส่ง อันนี้แหละเพิ่นเรียกว่า บุคคลผู้ที่เจริญคุณสมบัติความดี สัพเพสตาสุขิตาหนตุ เด็กที่ไปหาฟืนนั่งอยู่ในเกียน ก็ไหว้พระ แล้วก็เจริญภาวนาของตน พญาของยักษ์ก็ได้ ยืนเฝ้าอยู่จนตลอด สว่างเมื่อเช้าจนพ่อของเขามา ยักษ์ตัวนั้นจะค่อยหนีออกไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าการที่เราเจริญเมตตา ไม่ใช่คำพูดเป็นคำเล่น คำพูดเป็นคำผลประโยชน์เกิดขึ้นจากผู้รับจากผู้ฟัง จากผู้เจริญ ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในใจของตนการเจริญเมตตา เป็นผลประโยชน์เกิดขึ้น หนึ่ง เป็นลุกขเทวดาอายุก็ยืน สองเป็นภูมิมาเทวดาอายุก็ยืน สามเป็นเทวดาสั้นเบื้องบนก็อายุยืน ชั้นจตุมหาราชิกายามาตาวติงสาทุจิตา นิมมานรดีปริมิตาสวดี อายุยืนยาวด้วยการเจริญเมตตาของสัตว์ทั้งหลาย สามในการถือตนของตนรูปร่างผิวพรรณวรรณะ โดยอำนาจแห่งการบริจาค บูชาพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายโดยปัจจัยทั้งสี่ อันนี้แหละเพิ่นเรียกว่าการถึงพร้อมในการทำความดีประการใด ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในตนของตนทุกคนจึงจะเป็นผลประโยชน์ความเจริญ บุคคลผู้ตายเจ็บแค้นแน่นใจว่าเจ้าของรูปไม่งามผิวไม่งาม ลุดลงมาเกิดในโลก ลงมาแล้วก็ลงไปตกนรก พ้นนรกขึ้นมาเมื่อไหร่ตนของตนนั่นเอง จึงจะได้ทำความดีความชั่วต่อไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในการที่เจริญเมตตา เป็นผลประโยชน์กำลังแก่ตนของตนตลอดกันไป เพราะฉะนั้นที่อาตมาได้อธิบาย ในเมตตาบารมีพอสมควรกับกละเวลา อีวังก็มีด้วยประกาศนี อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกพลวัตโกวรรณวัตโก สุขวัตโกโหตุสัพพทา อายุวัตกาธนวัตกาสิริวัตกายศวัตกาพลวัตกา วรรณวัตกาสุขวัตกาโหตุสัพพทา อายุวันโนสุขังพลัง
นดานิ มยัง ภันเต สามะ โอโณชะมยัง กะระณียา
ยัสดานิตุมเหกลังวยาธา